เรียนท่านประธานครับผมจะขอ มีความเห็นสักนิดหน่อยได้ไหมครับ
ครับเชิญนะครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้ อ่านร่างพระราชบัญญัติหอการค้านะฮะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีข้อสังเกตว่า พระราชบัญญัติฉบับลักษณะอย่างเนี้ย มันเป็นพระราชบัญญัติที่ เราจะเห็นว่ากลุ่มคนที่มาอยู่ที่หอการค้า ถ้าไปดูรายชื่อกรรมการ ก็จะเป็นคนที่เป็นบริษัทหรือเป็นคนที่มีฐานะ ระดับต้นๆของประเทศ แล้วเราก็ต้องยอมรับว่า กฎหมายลักษณะนี้ มัน ประกอบกับไปสร้าง ความเหลื่อมล้ำ ให้จำนวน ในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้กล่าวถึง เช่นวันนี้เรามีกฎหมาย หลายฉบับ ที่เป็นกฎหมายพัฒนาใหญ่ๆ แล้วก็จะใช้ช่องทางของ ประธานหอการค้า ประธานอุตสาหกรรม เข้าไปเป็นกรรมการ เช่นพระราชบัญญัติ เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เราก็จะเห็นว่าหนึ่งในกรรมการเนี่ย คนใน3จังหวัดในภาคตะวันออกตั้งแต่ผู้ว่าลงมา ไม่มีใครสักคนหนึ่ง ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดชะตาชีวิตหรือกำหนดการพัฒนา ในพื้นที่ของตนเองเลย แต่ประธานหอการค้าแห่งประเทศไทยหรือประธานอุตสาหกรรมในลักษณะเช่นนี้ ก็จะมีโอกาส เข้าไปนั่ง แล้วเราก็ต้องยอมรับว่า เมื่อมีการพัฒนา สิ่งที่มากับการพัฒนาก็คือเอาทรัพยากรธรรมชาติเอาทรัพยากรที่เป็นทุนชีวิตของประชาชน เอาไปประเคนให้ เพื่อเป็นการพัฒนา เศรษฐกิจ แทนที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต พอเดินทางไปประเทศไทยก็มีความเหลื่อมล้ำมีความเหลื่อมล้ำ จนวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่า ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยมีมากยิ่งขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เข้ามานั่งใน หอการค้าถ้าเป็นกรรมการ จะไปเป็นกรรมการใน ลักษณะอย่างนี้มากแล้วตนเองก็มีบริษัทอยู่เบื้องหลัง มันเป็นลักษณะได้รู้เห็น งบประมาณในการพัฒนา ได้รู้เห็น ทรัพยากรที่ไปสู่การพัฒนาเสร็จแล้วบริษัทของตนเองก็เข้าไป ได้ประโยชน์ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น โรงงานอุตสาหกรรมเช่นอ้อย วันนี้ก็ คนพวกนี้ก็จะแฝงตัวเข้ามาอยู่ในรูปของหอการค้าก็ซึ่งเป็นบทบาท แล้วอีกประการหนึ่งผมได้ดูเร็วๆนะครับผมก็ตกใจมาก ในการแก้ ให้ออกใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้า อันนี้มีความสำคัญมากครับ Free Trade Agreement หรือ FTA เนี่ย ที่ถ้ามีของผลิตในเมืองไทย ประมาณ 40% ประเทศคู่ค้าเราก็จะไม่ต้องเสียภาษี ทำไมไม่ให้กรมการค้าต่างประเทศหรือราชการถ้าเราเกิดเอาคนกลุ่มนี้ มารับรอง ทางการค้า พวกเขาเองไม่ได้เป็นคนที่มีวิชาชีพเขาเป็นอาชีพ อาชีพกับวิชาชีพจะต่างกัน วิชาชีพจะมีศีลธรรมจรรยาเข้าไปจับ ส่วนอาชีพก็จะมีกำไรกำไรกำไร ดังนั้นผมเองก็อยากจะเป็นข้อสังเกตสำหรับ คณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งนะ กฎหมายลักษณะอย่างนี้ มันเป็นกฎหมาย ที่ ทำให้คน ที่อยู่ระดับล่างไม่มีโอกาสได้เข้ามา ผมจึงอยากจะฝากไว้แล้วอีกประการหนึ่งผม เนื่องจากพรรคทางผมเนี่ยเป็นพรรคเล็กเวลาตั้งกรรมาธิการบางทีตั้ง25คนเนี่ย ก็จะทำให้พรรค ระดับ6คน7คนเนี่ยไม่ได้เป็นกรรมาธิการ อันนี้ก็ผมจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ ปัญหาที่พรรคบางพรรคเนี่ยอาจจะไม่มีคนมาเนี่ยผมคิดว่าเมื่อเป็นปัญหาของประเทศน่าจะเปิดโอกาสให้มีกรรมาธิการมากกว่า25คนครับผมก็ขอตั้งข้อสังเกตในเบื้องต้นนะครับขอบพระคุณมากครับ
สูญหาย
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภา เพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า การทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น